ไอ้พวกมึงเปิดเทอมวันแรกเป็นไงกันบ้างวะไหนเล่าเล่าดิ
โหเรื่องเล่าเยอะมากเลยมึงว่าแต่น้องมสี่อ่ะหล่อมาก เออจริงเด็ดดวง
เฮ้ยมึงมึงวันนี้มีข่าวแว่วๆว่าเว้ยว่าจะมีเด็กใหม่อ่ะมาห้องเรา
เฮ้ยจริงดิ
ใครวะ ไม่รู้ว่าพวกมึงแต่ต้องรอดูนะแต่วันเนี้ยมึงว่าอีแบมตั้งหน้าจัดไหม
จริง
เต็มมากอีดอก
สวยอ่ะ
มึงมึงแต่ตอนนี้กูว่าเราไปเข้าแถวกันก่อนดีกว่าวะ
เออไปช้าไม่หวังโดนด่าแน่เลย
ป่ะ
พวกเธอห้องห้าทับสี่ไปทางไหนอะ
เดินขึ้นบันไดไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่ะ
ขอบคุณนะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูมีเรื่องจะมาพูดทั้งหมดสองเรื่องนะคะ แต่ว่าให้เด็กใหม่อ่ะแนะนำตัวก่อนนะคะ เชิญเด็กใหม่มาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพานุเดชเพชรกระจ่างนะครับ ชื่อเล่นชื่อต้น เรียกต้นเฉยๆก็ได้ครับ
เฮ้ยมึงมึงว่าเด็กใหม่หล่อไหม
หล่อดีหล่อมากด้วย
อืมกูว่าก็หล่ออ่ะ
เชิญไปนั่งได้เลยค่ะ
เรานั่งตรงนี้ก็ได้
วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องรอบตัวไหนใครมีแฟนบ้างยกมือซิ ใครคิดว่าการมีแฟนผิดหรือไม่ผิดคะ
ไม่ผิดค่ะครู ผิดค่ะครูเพราะยังไม่ถึงวัยค่ะ
ไม่ผิดครับ เพราะว่าต้องวางตัวให้เหมาะสมครับ
จริงๆแล้วนะคะ ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าต้องวางตัวให้เหมาะสม แล้วก็อยู่ในขอบเขตของผู้ปกครองนะคะ ส่วนวันนี้ครูก็ยังไม่มีเรื่องจะสอนเนาะก็สอนเรื่องรอบๆตัวของเราไปนะคะ แล้วก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เชิญ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ มึงรถกูตามแล้วว่ะกลับก่อนนะ
เออกูก็รีบกลับอ่ะเดี๋ยวแม่บ่นแล้วแบมมากลับยังไง ยังอ่ะพรุ่งนี้กลับก่อนเลยก็ได้กูรอพ่ออ่ะ
โอเคโอเค
โอเคบ๊ายบายมึง
บ๊ายบายพวกมึง
แบมยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
อ๋อรอพ่อมารับอ่ะ
ให้เรารอเป็นเพื่อนไหม
อืมเอาดิวันนี้มีใครบ้านการบ้านคณิตอะทำยัง
ทำแล้ว
พ่อเราโทรไปแล้วอ่ะ
ก็ดีเดี๋ยวเราเดินไปส่ง แบมจะมาอย่าง
ยังไม่มาเลย
เดี๋ยวก็คงมาแล้วแหละมั้ง
สวัสดีค่ะพ่อ
เออสวัสดีลูก
สวัสดีครับพ่อ
ใครพ่อแก แล้วแบมนี่ใครอะ
อันนี้เพื่อนใหม่พ่อชื่อต้น
ไปกลับบ้าน
อยู่เดินเลย
เออแบมอย่าลืมลงมากินข้าวนะลูก แล้วมาเย็นนี้ใครอ่ะ
เพื่อนค่ะ
อย่าเพิ่งรีบมีแฟนนะยังไม่ถึงเวลา
ค่ะ เบื่อว่ะพ่อแม่งถามอีกแหละ
ไอ้นิกข้อนี้ทำไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ นายไม่รู้ไง ไม่รู้เราไม่รู้ แบมข้อนี้ทำยังไงอ่ะ
อ๋อ แกก็เอาอันนี้เติมช่องนี้นะ แล้วก็เติมอันนี้เข้าไปก็ได้เป็นคำ
โอเค เนยทำอะไรอ่ะ
อืมกูดูรูปแบมอยู่มึง
ทำไมเดี๋ยวนี้แบมดูห่างเหินกับเราจังเลยสนิทดูสนิทกับปิ้นด้วยทั้งๆที่ปิ้นเจ้าชู้แล้วก็มีแฟนแล้ว
คงไม่มีอะไรหรอกมึงปีมันก็แค่เพื่อนอ่ะ
เออใช่อย่าไปคิดมากเลย
ไปเรียนกันเถอะมึงหมดเวลาแล้วไป
อ่านักเรียนคือไฟมันดับนะ เราก็ย้ายมาเรียนตรงนี้แต่ครูอ่ะจะสั่งงานนะคะ ให้ไปบอกเพื่อนด้วยว่า ให้จับกลุ่มนะคะ กลุ่มละห้าคนทำโครงงาน วางแผนชีวิตในอนาคตนะคะ โดยมีผู้ชายอยู่ด้วยนะ ในกลุ่มนั้นนะคะ เข้าใจไหม
ค่ะ
โอเคจ้ะฝากบอกเพื่อนด้วยนะ
มึงเรามีกันอยู่สามคนน่ะชวนต้นกับปินมาอยู่ด้วยสิ
เออมึงแล้ววันเสาร์พวกมึงสะดวกมาทำงานปะ
ก็สะดวกนะมึง
อืมงั้นเอาเป็นวันเสาร์แล้วกันนะ
โอเค
โอเค
ยีดเด็กใหม่กับไอ้แบมมันคบกันเหรอวะ
เออก็เห็นมันคบกันอยู่อ่ะ
มึงคอยดูกูวันเสาร์อ่ะมาทำโครงงานอ่ะกูจะหลอกฟันแม่ง
เฮ้ยจะดีเหรอวะ
ดีดิแม่งสนุกกูด้วย เดี๋ยวเจอกู
อืม
แบม
อืม
พาเรากลับไปของที่บ้านหน่อยสิ
จะดีเหรอมึงมีแต่ผู้หญิงเว้ยแบม
ไม่เป็นไรหรอกมึงแค่ไปเอาของเอง
เออเออ รีบรีบมาแล้วกัน
แบมเข้ามาก็สิไม่มีใครอยู่
ทำไมมาเอาของในนี้อ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกเราแค่รู้สึกดีกับแกอะแล้วแกล่ะ
เราก็รู้สึกดีกับแกเหมือนกัน
มึงคาบต่อไปเรียนวิชาอะไรวะ
อาจารย์กำไรไง
มีงานอะไรไหมมึง
งานกลุ่มอ่ะที่ต้องส่งอ่ะ
อ๋อ มึงแล้วคณิตข้อนี้มันตอบอันนี้ถูกเปล่าวะ
โง่กูไม่รู้
โอ้โหมึงนี่หน้าไม่ฉลาดเลย เฮ้ยแบมมึงเป็นไรวะช่วงเนี้ยกูเห็นมึงอ้วกบ่อยแล้วเนี่ย เฮ้ยฟ้า
อุ้ย สองขีดมันคืออะไรอ่ะ ติดยาเหรอวะ
เฮ้ยมึงมันไม่ใช่ติดยาละท้องไงมึงอย่างโง่ดิ
แล้วมึงท้องกับใครอะแบม
เออมึงท้องกับใครเนี่ยไอ้ต้นไง
ใช่
เอาใครอะ
มึงจำวันนั้นได้ปะ
วันไหนอะ
ไปเอาของไปปิ้นอะ
โอ้โหมึงนี่เป็นคนยังไงวะ มึงมันจะใช่หรือวะ มันต้องมีอะไรผิดพลาด
ไอ้ตัวไหม เป็นไงบ้าง
เหมือนเดิมเลยมึง
อืมเหมือนเดิมเลยว่ะมึง นี่มาพาไปหาไอ้ปิ้นทำไมมึงไม่ไปอ่ะมันต้องยอมรับนะเว้ย
ไป
ถือไป เฮ้ยปิ้นทำไมมึงทำแบบนี้วะ
ทำอะไรอ่ะ
มึงทำเพื่อนกูท้องอ่ะ ว่างมาคุยกับกูข้างนอกเลย
เฮ้ย กูไม่ท้องกับมึง
เฮ้ยทำไมเงียบอย่างนี้อ่ะ โอ้ยมึงไม่ต้องร้อง
มึงอย่าไปคิดมาก เด็กแค่คนเดียวพวกกูช่วยมึงเลี้ยงได้
อาจารย์คะหนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
เธอมีเรื่องอะไรเหรอมารินี เธอท้องเหรอ เธอท้องกับใคร
ท้องกับปิงค่ะแต่ว่าเขาไม่รับผิดชอบ
แล้วพ่อแม่เธอจะเสียใจแค่ไหน เรื่องนี้เธอต้องบอกผู้ปกครองของเธอ เพราะคนที่หวังดีที่สุดคือพ่อกับแม่ของเธอนะ ครูคงเตือนเธอได้แค่นี้
พ่อคะหนูท้องค่ะ
แบมท้องกับใครอ่ะ แบมทำแบบนี้ทำไมอ่ะ พ่อผิดหวังในตัวแบมมากๆนะ รู้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรลูกๆโมโหไปก็เปล่าประโยชน์ เรามาช่วยแก้ปัญหากันดีกว่า
ไปเยี่ยมแบมกันนะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ เป็นยังไงบ้างแบม
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะอาจารย์
พ่อเธอเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
ขอบคุณเพื่อนสิเพื่อนอุตส่าห์มาเยี่ยม
ขอบคุณนะแกที่มาเยี่ยมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมึง แต่คนที่เป็นน่ะอยู่ตรงนู้นน่ะ
ต้นนั่งทำไมตรงนี้ทำไมไม่เข้าไปข้างใน
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเราจะกลับแล้ว
ขอโทษนะถ้าวันนั้นคิดเยอะกว่านี้คงไม่เป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอก
เรากลับมาคุยกันได้ไหม
อย่าเลยตอนนี้แบมกำลังท้องอยู่นะ เป็นเพื่อนกันดีแล้ว
บอกอายได้บ่ว่าเจ็บหม่องใด เขาเฮ็ด ให้เจ็บหม่องใด เป็นหยังน้ำตาคือไหล ฮ้องไห้ บ่เซา
บ่เป็นหยังหลายอ้ายบ่ต้องห่วง แค่ใจ แผลยังบ่เซา น้องเลือกเขาก็เจ็บย้อนเขา สมควรแล้ว
มื้อใดสิเซาฮ้องไห้ ละน้อลา อ้ายเห็นแฮงเจ็บหลายกว่า ฮู้บ่ สิคอยอยู่เคียงข้างเจ้า จนเขา กลับมาง้อ เซาเจ็บอ้ายก็สิขอ เป็นห่วงคือเก่า
การมีความรักในวัยเรียนถือเป็นสิ่งที่ดีมาก ถ้าเรานั้นรู้จักที่จะแยกแยะให้มันดีว่าอะไรควรหรือไม่ควร โดยเฉพาะในวัยเรียนนั้น สามารถที่จะมีความรักในวัยเรียนได้และไม่ผิด แต่เราต้องรู้จักขอบเขตและอยู่ในการดูแลของผู้ปกครอง เพื่อไม่ให้เรานอกลู่นอกทาง